ฟังไว้ถ้าน้ำท่วมจังหวัดนี้คนจะตายมากให้รีบหนีทันทีสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านครับไร้สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังดังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับบันทึกคำบอกกล่าวเรื่องภัยพิบัติจากหลวงพ่อสุมโนลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำลูกศิษย์ท่านหนึ่งเรียนถามหลวงพ่อว่าหลวงปู่ครับขออนุญาตถามนอกเรื่องเรื่องภัยพิบัติอะไรแบบนี้หลวงปู่ได้สิเอาอย่างนี้นะแต่ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไรเดี๋ยวเองไปที่สำนักข้าที่เพชรบูรณ์สำนักข้าที่เมืองกาญนี้ทำไมหนอหลวงพ่อถึงสร้างวัดอยู่ที่สูงอย่างนี้แล้วศาลาอะไรใหญ่โตมโหฬารจุคนได้ 400-500 คนและเป็นวัดป่าทำไมข้าบ้าสร้างศาลาหลังใหญ่โตโออาขนาดนี้ข้าสร้างไว้ทำอะไรที่ข้าทำอย่างนั้นข้าไม่ได้ทำโดยพละการองค์สมเด็จเป็นองค์สั่งให้ข้าทำข้าก็ทำแล้วภัยพิบัติเนี่ยมีแน่นอน 100% ลูกเอ๋ยแต่คนดีมีศีลธรรมเท่านั้นจึงจะรอดบุคคลชั่วมันจะจมน้ำตายหากันหมดเพราะอะไรมันหวงสมบัติมันมัวแต่จะไปเอาของอันนั้นอันนี้เอาอันนี้ออกมาน้ำตูมมาตายกันหมดลูกศิษย์ตอบใช่ผมก็เป็นครับแล้วหัวเราะเพราะว่าตอนน้ำท่วมที่ลำลูกกาผมไปแบกตู้เย็นมาแล้วก็หัวเราะไม่มันเป็นสิ่งเดียวที่แบบว่าเหลืออยู่นะครับหลวงปู่ความจริงเนี่ยมึงน่าจะไปงัดเสาปูนแล้วแบกออกไปด้วยนะลูกศิษย์หลวงปู่บอกว่าถ้ามีข่าวสึนามิเกิดที่ไหนนะครับหลวงปู่ถ้าได้ยินข่าวว่าน้ำมันเริ่มท่วมสมุทรปราการนะจงรีบออกจากกรุงเทพมหานครให้เร็วที่สุดอย่าห่วงอะไรทั้งสิ้นน้ำมันรถเติมให้เต็มไว้ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันแล้วตีรถออกจากกรุงเทพให้เร็วที่สุดถ้าจังหวัดกาญคิดว่ามันใกล้ดิ่งไปหาข้าถ้าอยู่ใกล้เพชรบูรณ์ไปสำนักเพชรบูรณ์รับรองที่เพชรบูรณ์ถ้าน้ำท่วมภูเขาลูกนั้นกูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็ปักใต้นี้วัดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ที่ปัตตานีอะนะมันจะเหลือเป็นเกาะเกาะก็ไม่ใหญ่โตเท่าไหร่หรอกที่เหลือเป็นเกาะนั้นก็เพราะบารมี หลวงปู่ทวดเหลือเป็นแผ่นดินเป็นเกาะอยู่เท่านั้น ไม่ใหญ่โตมโหฬารมากมาย จะเหลือเฉพาะที่วัดเท่านั้น นอกนั้นน้ำทะเลซัดหายหมดอินโดนีเซีย มาเลเซีย ภาคใต้ประเทศไทย น้ำเนี่ยนะนู่นถึงสระบุรีนู่น เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เรือรบมันจะวิ่งอยู่บนยอดตึกใบหยก แล้วผู้คนจะตายไม่ใช่น้อย แต่คนดีมีศีลธรรมจะรอด คนเหี้ยทั้งหลายรับรองไม่รอด เพราะเขาล้างคนชั่ว ข้าก็พูดแบบนี้แหละ ตามภาพที่ข้าเห็นเกิดแน่ แต่ข้าไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไร อยากจะรู้ไหมว่าเมื่อ100 ล้านปีที่แล้วนะทะเลมันไปอยู่ตรงไหน รู้จักภูกระดึงไหม รู้จักเขาวงพระจันทร์ไหม ทำไมเปลือกหอยทะเลอยู่บนเขาวงพระจันทร์ แล้วทำไมเปลือกหอยทะเลอยู่บนยอดเขาภูกระดึง ทะเลทั้งนั้นนะที่เรานั่งกันอยู่ นี้มันท้องทะเลนะ น้ำทะเลมันแห้งไป ก็กลายเป็นแผ่นดินให้เราอยู่กันกัลยาณมิตรที่เคารพหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าจะเกิดเมื่อไร แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าที่ท่านบอกว่าถ้าได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมสมุทรปราการให้รีบออกจากกรุงเทพทันที ตรงนี้น่าจะเป็นสัญญาณเตือนกัลยาณมิตรที่เคารพนอกจากนี้ยังมีพุทธทำนายเรื่องภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดที่กำลังจะมาถึงในยุคนี้จะมีผู้รอดชีวิตแค่น้อยนิดเท่านั้น ในบันทึกนี้ได้คัดลอกจากศิลาจารึกในมหาวิหารเชตวัน ณ สวนมฤคทายวัน ประเทศอินเดีย โดยคณะทูตไทยที่ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเมื่อปี 2485 องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกทั้งในอดีตและอนาคต ทรงมีพระเมตตาแก่สัตว์โลกเป็นล้นพ้น เมื่อครั้งยังพระชนชีพอยู่ได้ตรัสแก่อานนท์ไว้ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี ซึ่งก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1-2 พระพุทธเจ้าท่านทำนายล่วงหน้าเมื่อ 2,500 ปีแล้วจะเกิดการร้ายแรง จะมีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน ฝนเหล็กจะตกจากอากาศ ไฟจะลงมาจากอากาศ จะเผาผลาญประชาชนให้พินาศ จะมีการล้มตายซึ่งกันและกันเป็นอันมาก ดูก่อนอานนท์เมื่อศาสนาของตถาคตล่วงเลยไปก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปี ซึ่งก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1-2 สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดในยุคนั้นจะพบแต่ความยากลำบากทุกศาสนาตามธรรมชาติอันหมุนเวียนของโลกที่หมุนไปใกล้ความแตกสลายแผ่นดินแผ่นน้ำจะลุกเป็นไฟ มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทั่วทุกทิศคนในสมัยนั้นจะมีนิสัยโหดร้ายดุจกำเนิดจากสัตว์ป่าคนในยุคนั้นจะฆ่าฟันกันถึงเลือดนองแผ่นดินแผ่นน้ำส่วนเวไนยสัตว์ผู้ขวนขวายในกุศลตามวจนะของตถาคตก็จะระงับความร้อนไม่รุนแรงบ้านเมืองใดมีความเคารพยำเกรงในพระรัตนตรัยและคุณบิดามารดาเหตุการณ์ภัยพิบัติจะเบาบางลงแต่จะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้นแต่ว่าดูก่อนอานนท์ก่อนกึ่งพุทธกาล15 ปีจะถือว่าเป็นการร้ายแรงหาได้ไม่ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วนั้นอานันทะดูก่อนอานนท์หลังกึ่งพุทธกาลซึ่งก็คือช่วงพ.ศ. 2500 เป็นต้นไป จะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกึ่งพุทธกาลบรรดายักษ์นอกศาสนาจะรบราฆ่าซึ่งกันและกันต่างฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากๆสมณะชีพราหมณ์จะล้มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากันสำหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักกัลยาณมิตรที่เคารพในไม่ช้านี้โลกของเราอาจจะกำลังเผชิญกับสงครามโรคภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งต้องร้ายแรงกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1-2 เป็นแน่เพราะคำทำนายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เป็นอื่นแน่นอนไหนจากปัญหาเรื่องนิวเคลียร์ในอิหร่านและเกาหลีเหนือไหนจากปัญหาเรื่องโลกร้อนน้ำแข็งละลายระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างน่าตกใจหมู่เกาะจำนวนมากมายหายจมอยู่ใต้ทะเลชายฝั่งหลายประเทศโดนน้ำกัดเซาะลึกเข้ามาในแผ่นดินยาวนับ10 กิโลเมตรพายุที่รุนแรงขึ้นและถี่ขึ้นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยผิดปกติสึนามิการเกยตื้นของปลาวาฬและโลมาถี่ขึ้นอาจจะมีความผิดปกติใต้ท้องทะเล เช่น เปลือกแผ่นดินเคลื่อน นกเพนกวินตายพร้อมๆกัน 1,500 ตัวที่ประเทศชิลี อาจจะมีความผิดปกติของอากาศที่ร้อนขึ้น มันช่างตรงกับคำทำนายอย่างไม่น่าเชื่อ สงครามหรือภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคนี้ จากการที่ได้ศึกษาและรวบรวมจากคำทำนายคัมภีร์ต่างๆ ในศาสนาและนอกศาสนา พอจะประมวลเวลาที่จะเกิดได้คร่าวๆ ซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนได้เล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตาม พอสรุปได้ว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นไม่เกิน พ.ศ. 2560 เป็นแน่แท้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ